สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ค่ะกลับมาพบกับ teacher พึ่งในรายวิชาสปชเช่นเคยค่ะเด็กๆ สำหรับการเรียนรู้เรื่องบุคคลและสถานที่รอบตัวเด็กนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้กันจบเล่มไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ค่ะ teacher พึ่งนะคะจะมาพาค่ะ เด็กๆนะคะเรียนรู้หนังสือเล่มธรรมชาติรอบตัวเด็กกันค่ะ ในหน่วยแรกนะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนะ เด็กๆคะสังเกตเห็นภาพไหมคะว่า teacher พึ่งค่ะมีภาพอะไรมาให้เด็กๆได้สังเกตดูค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหมคะเด็กๆ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ และอีกหนึ่งภาพค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ เป็นภาพอะไรกันเอ่ย เป็นภาพน้ำตกใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้ค่ะ teacher พึ่งนะคะจะมาพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆ เอ๊ สิ่งมีชีวิตคืออะไรกันนะ และสิ่งที่ไม่มีชีวิต จะเกี่ยวข้องกับอะไรกันเอ่ย วันนี้ค่ะ teacher พึ่งนะคะจะมาพาเด็กๆเรียนรู้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ teacher พึ่งมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้กับ teacher พึ่งแล้ว เราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ แล้วเราไปเรียนรู้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยสิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย
ลักษณะของสิ่งมีชีวิต คือ หายใจได้ รับประทานอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้ค่ะ ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตคือ คน พืช และสัตว์ค่ะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตคือ หายใจไม่ได้ รับประทานอาหารไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต และสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานไม่ได้นั่นเองค่ะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตจะแยกออกไปเป็นสองประเภท คือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น บ้าน เก้าอี้ รถยนต์ ตุ๊กตา เป็นต้นค่ะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ภูเขา ก้อนเมฆ น้ำตก ก้อนหิน ดิน เป็นต้นค่ะ จากการที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันไปแล้ว ตอนนี้เราไปทบทวนว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตบ้างนะคะ ภาพแรกเด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คนถือเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะคนสามารถรับประทานอาหารได้ หายใจได้ และยังสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกภาพหนึ่งกันนะคะ ภาพนี้เด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตุ๊กตาถือเป็นสิ่งไม่มีชีวิต จัดอยู่ในประเภทสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ เพราะว่าตุ๊กตาไม่สามารถหายใจได้ รับประทานอาหารก็ไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ เพราะฉะนั้นตุ๊กตาจึงจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ
ช่วงครอบครัวสร้างสรรค์นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ผู้ปกครองนะคะสามารถนะคะร่วมสนทนากับลูกรักนะคะ โดยตั้งคำถามง่ายๆ เช่น วันนี้นะคะ คุณครูสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ และผู้ปกครองนะคะสามารถออกแบบกิจกรรมเสรีหรือกิจกรรมในครอบครัวนะคะ เช่นนะคะ ผู้ปกครองนะคะสนทนาถามตอบกับลูกรักว่าช้างเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตค่ะ และขอความกรุณานะคะ ผู้ปกครองค่ะส่งวิดีโอหรือภาพถ่ายแห่งความสำเร็จกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะว่าหน่วยสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตจะประกอบไปด้วยลักษณะ ประโยชน์และโทษอะไรกันบ้างนะ มาที่ลักษณะของสิ่งมีชีวิตกันก่อนเลยนะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตค่ะ เขาบอกว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตคือสิ่งสิ่งนั้นนะคะ หายใจได้ รับประทานอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ ขับถ่ายได้ สามารถเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ได้ค่ะ ต่อมาที่ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตคือ สิ่งสิ่งนั้นหายใจไม่ได้ รับประทานอาหารไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต และไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ค่ะ ซึ่งจะแยกออกเป็นสองประเภทนะคะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต ดังนี้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ บ้าน โต๊ะ เก้าอี้ รถยนต์เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่นภูเขา ก้อนเมฆ น้ำตก และก้อนหินเป็นต้นค่ะ ต่อมาที่ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ประโยชน์จากสิ่งมีชีวิต เช่นมนุษย์นะคะ มนุษย์สามารถสร้างสิ่งของต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับตนเอง เช่น บ้าน รถยนต์ เครื่องบิน โทรศัพท์เป็นต้นค่ะ และต่อมาที่โทษของสิ่งมีชีวิตนะคะ โทษของสิ่งมีชีวิต เช่น มนุษย์นะคะ มนุษย์ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ อาจจะทำลายทรัพยากรต่างๆได้นะคะ ต่อมาค่ะ ประโยชน์จากสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างคะ เป็นภาพของพืชผักผลไม้ใช่ไหมคะ ประโยชน์จากสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เช่น ประโยชน์จากผักผลไม้ ผักผลไม้นะคะ มีประโยชน์มากมายต่อร่างกาย ช่วยบำรุงร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง และก็ขับถ่ายได้ดีนะคะ ต่อมาค่ะ โทษจากสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ มาดูกันสิคะว่าเป็นภาพอะไรเอ่ย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ โทษจากสิ่งไม่มีชีวิตคือต้นไม้นะคะ มาดูกันค่ะ เขาบอกว่าโทษจากสิ่งไม่มีชีวิต เช่นต้นไม้นะคะ ต้นไม้บางชนิดค่ะ อาจมีพิษ หรืออันตรายจากสัตว์ที่อาศัยนะคะ เด็กๆจะต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะ
และ Teacher พึ่งนะคะก็มีเกมจำแนกสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ ซึ่งในเกมนี้นะคะจะมีรูปภาพค่ะ ในส่วนของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ ซึ่งเด็กๆนะคะสามารถเลือกคำตอบนะคะลงมาใส่ในช่องด้านล่างได้นะคะ ซึ่งในช่องด้านล่างนะคะจะมีคำว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกคำตอบมาใส่ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ดินสอค่ะ ดินสอเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตกันเอ่ย ดินสอนะคะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เราก็เอามาใส่คำตอบในช่องสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองสังเกตและลองเลือกคำตอบดูนะคะ
สำหรับการบ้านนะคะ จะอยู่ในเล่มเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการบ้านจะอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่กันบ้างเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เรามาดูการบ้านในหน้าที่สองกันนะคะเด็กๆ มาดูโจทย์กันค่ะว่าโจทย์นะคะ เขาบอกว่าอย่างไรกันเอ่ย โจทย์มีอยู่ว่าสนทนาจากภาพ และบอกว่าตัวเราเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต แล้วขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพ สิ่งมีชีวิตที่เคยพบเห็น เขาบอกว่า คน สัตว์ พืช เป็นสิ่งมีชีวิต ดิน หิน เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนนี้นะคะ เขาสนทนากันอยู่ว่า นกเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับเรา แล้วต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมนะ เด็กๆคะ ต้นไม้นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตไหมเอ่ย ต้นไม้นะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เพราะเคลื่อนไหวไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้นะคะ เด็กๆ เขาบอกว่า ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ทับภาพสิ่งที่มีชีวิตที่เคยพบเห็น เด็กๆนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ว่ามีใครในภาพหรือมีภาพอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิตบ้าง เมื่อเด็กๆเห็นแล้วนะคะ ให้เด็กๆค่ะ ขีดเครื่องหมายถูกทับลงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย สองคนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมเอ่ย สองคนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็สามารถขีดเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ ทับภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายได้ค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูอีกสิคะว่าตรงไหนเอ่ยเป็นสิ่งมีชีวิตบ้าง แล้วเด็กๆลองขีดเครื่องหมายถูกดูนะคะ ค่ะเด็กๆ และการบ้านอีกหนึ่งหน้านะคะ จะอยู่ในหน้าที่สามค่ะเด็กๆ โจทย์มีอยู่ว่านะคะ ฟังเรื่องสั้น ระบายสีภาพลงในหน้าอีโมจิยิ้มนี้นะคะ ภาพการเจริญเติบโตที่สัมพันธ์กับเนื้อเรื่อง แล้วคัดคำตามรอยปะ เด็กๆลองมาฟังเรื่องสั้นก่อนนะคะ ที่เชอพึ่งนะคะ จะอ่านให้เด็กๆได้ฟังนะคะ เมื่อฉันยังเป็นเด็กทารก ฉันดื่มนมทุกวัน ตัวฉันก็โตขึ้น จนคลานได้ ต่อมาฉันรับประทานข้าว และอาหารดีมีประโยชน์ทุกวัน ตัวฉันก็โตขึ้น และสามารถเดิน วิ่ง เล่นได้ เพื่อนๆทายซิว่าฉันคืออะไร เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่า เรื่องสั้นนี้เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะเด็กๆ คำตอบคือเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ เรื่องสั้นเรื่องนี้ตรงกับภาพไหนกันคะเด็กๆ เด็กๆพอสังเกตได้ไหมเอ่ย คำตอบคือข้อไหนคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งที่เป็นรูปไก่ หรือว่าข้อที่สองที่เป็นรูปเด็กทารกคะ หรือว่าข้อที่สามที่เป็นต้นไม้กันเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองที่เป็นรูปภาพเด็กทารกใช่ไหมคะ เพราะรูปภาพเด็กทารกจะตรงกับเนื้อหาที่ teacher พึ่งอ่านให้เด็กๆฟังใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้วเด็กๆระบายสีลงในหน้าอีโมจิรูปนี้เลยค่ะ เด็กๆระบายสีลงไปหน้าอีโมจิข้อที่สองเลยนะคะ เพราะว่าข้อที่สองคืออะไรคะเด็กๆคือคำตอบใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถระบายสีลงไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ ระบายสีภาพหน้าอีโมจิที่เป็นคำตอบในข้อที่สองว่าเด็กทารกนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ คัดตามรอยปะ ทุกคำเลยค่ะ จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่นะคะ เด็กๆสามารถเขียนตามรอยปะแล้วก็สะกดด้วยได้นะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คำตอบของข้อที่สองนะคะ เป็นคำว่าเด็กใช่ไหมคะ จะเป็นคำศัพท์อ่านว่า children children นะคะ คือเด็กนะคะ ให้เด็กๆคัดตามรอยปะได้เลยค่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว C teacher พึ่งก็จะออกเสียงว่า C ต่อมานะคะ ตัว H teacher พึ่งก็จะออกเสียงนะคะ ตามรอยปะค่ะ ต่อมาตัว I L D R E N children ค่ะเด็กๆ ที่เหลือเด็กๆลองคัดนะคะ แล้วออกเสียงดูนะคะว่าจะเป็นคำภาษาอังกฤษว่าอะไรกันเอ่ย ลองทำดูกันนะคะ
ช่วงการประเมินพัฒนาการลูกรักนะคะ ช่วงนี้ค่ะผู้ปกครองนะคะชวนลูกรักทำแบบฝึกหัดหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวในหน้าที่สี่ค่ะ และ teacher พึ่งนะคะต้องขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ ประเมินพัฒนาการเรียนรู้ของลูกรักนะคะ โดยใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมกับไม้ teacher พึ่งด้วยนะคะ teacher พึ่งขอขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่าน และก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเสมอมาขอบคุณค่ะ